เออสบายดีที่ฮักทุกคนที่ดีฮักทุกคนเด้อคนนะอ้า
อืมฮักทุกคน
วเด้อ
ฮักแพงทุกคนคือกัน
ฮักแพงทุกคนคือกันเนาะโอ้ถึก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 เก่งเก่งให้เขียนแบบได้ป่ะนี่
เขียนต่อจ้ะ อ่ะคือกันเดี๋ยว
โอ้ <laughs> โอ้ยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ทั้งต่างประเทศพี่น้องเลยอ่าสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมาพบกันมื้อนี้แม่น้องมินตากะอ่า เดินทางออกมาที่เฮือนน้องมะนาวพี่น้องเลยเนาะกับพอดีว่าอ่ามาเป็นครั้งที่สองพี่น้องเลยเพราะว่ามาเมื่อก่อนนั่นละกะน้องมะนาวเพิ่นอยากได้ปื้มอยากได้มิกเนาะเพิ่นอยากมาเรียนหนังสือว่าซั่นเนาะพี่น้องเลยก็เลยอ่ามื้อนี้เอาปื้มมาให้เพิ่นแน่มื้อนี้พี่น้องเอ๋ยก็เลยมาเยี่ยมเพิ่นแน่เนาะจึงใดก็อ่าแม่น้องมินตาก็สิได้ขึ้นไปเฮือนเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ยอ่าก่อนขึ้นไปก็แม่น้องมินตาต้องขอขอบคุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเนาะอ่าเพราะว่าอาการของน้องมะนาวเพิ่นนี่ก็อ่าเป็นตาสงสารน้องเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจทั้งน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าจังใดก็สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาเว่าผิดพลาดประการใดเนาะอ่าจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ๋ยถ้าว่าเนาะแม่น้องมินตาเว้าอ่าบ่สมมาพาควรจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ๋ยโอเคเข้าไปติดตามรับชมน้องกันเด้อพี่น้องเอ๋ยสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ทั้งเฮากับพากันมาฮอดเฮือนของน้องมะนาวแล้วพี่น้องเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมแน่ก็เลยอ่ามาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเมื่อวันจันทร์ก็เข้าแล้วเนาะยันหมกมีเวลามาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องเลยอ่าอากาศก็เย็นเย็นสวัสดีเด้อทางแม่เด้อโดยมาเล่นน้ำน้องมะนาว <laughs> เย็นๆเนาะวันนี้เนาะอ่าขออนุญาตเด้อแม่เด้ออืมจ้ะเพิ่นกินข้าวกินน้ำหรือบ่เลือเนี่ยใดมาพี่เลยได้มานี่มาเล่นน้ำน้องมะนาวเลยได้มานี่
มาดี
สวัสดีอ้าจ้ะอันใด
ปึ๊บนะ
โอ้ยยังไม่ได้เข้าห้องเรียนก็เลยได้แต่ปื้มเขียนก็ปื้มปห้าภาษาลาว
การเข้าห้องการ
ว่าสิเข้าห้องเรียนผัด
เอาปึ้ม
ลืมกระเจ
สบายดี
โดยสบายดี
<laughs> ปิดเทอมปิดเทอมพักพักเฮียนเด้ อ่ะลองอ่านเบิ่งดูบ่านี่
เอาสิเขียนเจ้าอ่านเด้อ
อ๋อเธอ <laughs> โอ้ปืมใหม่แล้วนะ
คือไม่วะนี่
แสดงว่าเราเรียนเป็นอะดิ
โอ้ อ่าเพิ่นเพิ่นอันนั้นสอได้เห็นบ่สอฮะ อ๋อลายมืองามได้เบิ่งเด้อไปอันไปเบิ่งน้ำเพิ่นก่อนเด้อ โอ้โธ่
ก็อยากเบิ่งเนาะ สบายดีเด้อคุณครู
สวัสดีมาเบิ่งทางน้องมะนาวเพิ่นน่ะนะ เขียนหนังสือพี่น้องเลย ว้าโธ่
เขียนแล้วก็ยังเป็นเนาะ
โอ้
แต่บ่ได้เรียนแต่โดนเด้อนี่ตั้งแต่สิได้
อ่าบ่ได้เขียนแต่โดนมาจักนี่ฮะ
อืม
ว้า
ก็หลายแล้วหลายปีเนาะเจ้าก็แต่ปสามเจ้าก็คิดเบิ่งว่าตอนนี้ก็ จักอายุเพิ่นเท่าใดวะแล้วก็ได้
โอ้ งามงาม
อาจารย์เบิ่ง
อ่านเบิ่งก่อนหน่อยซะ อ่าให้เจ้าของอ่านก่อนแล้วบ่ เจ้าของอ่านเบิ่งก่อนดู
จะอ่านก่อน
ฮะ <laughs> บ่ให้เจ้าของอ่านเบิ่งก่อนว่ามันสิถือบ่แล้วแล้วสิอันนะแม่ครูสิอ่าน
จะอ่านก่อน สบายดีที่ฮักทุกคน
น้ำหลัง
ทีมันเป็นทีนี่ทีทีนี่
อันนี้เออ
สบายดีที่ฮัก
อ่านอ่านให้ป้าลุงพังให้พ่อแม่พี่น้อง
ที
เอฟ ซี เพิ่นพังอยู่
สบายดีที่ฮักทุกคน ที่ดีฮักทุกคนเด้อ
ที่ฮักทุกคนเด้อ เบิ่งเด้อสบายดีที่ฮักทุกคนที่ดีฮักทุกคนเด้อคนนะอ้า
อืมฮักทุกคน
วเด้อ
ฮักแพงทุกคนคือกัน
ฮักแพงทุกคนคือกันเนาะโอ้ถึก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 เก่งเก่งให้เขียนแบบได้ป่ะนี่
เขียนต่อจ้ะ ฮักคือกันเนาะ
โอ้ <laughs> โอ้ยลายมือข่อยน่ะบ่งาม
เขียนบ่รู้ฮะ
บ่งามคือเจ้าลายมือข่อยน่ะเอาตัวใหญ่ๆบ่
ตัวน้อยอีกกัน
เอาตัวน้อยคือกันอ่าฮักคือกันเด้อเนาะ
ฮักคือกันเด้อ
โอเค
ตัวน้อยอ่านสิ
ฮักคือกัน
เออเพิ่นเพิ่นลายมือแล้วจะเขียนตัวน้อยเนาะก็อ๋อยังงามเสยตัว
โอ้
อืม
ฮักคือกันเด้อใส่ไม่โทษเนาะจึงเป็นเด้อเนาะ
อืม อืม
อ่า
เด้อไปเด้อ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 เออใส่จุดไม่โทษเนี่ยตัวนี้
บ่ธรรมดาไผว่าเราบ่เป็นหนังสือ
ไม่โทษตัวนี้
เด้ออันนี้เนาะ
อืม
เท่โอ้
สมแล้วอยากไปเรียนอยู่ได้นี่นะ
ย อันนี้นะเป็นปื้มมันนะภาษาลาวของปห้าเด้ออันนี้เด้อ
อืม
ขันเจ้าอยากวาดรูปวาดหยังกะ เด้เด้เห็นบ่นี่
อืม
อันนี้ปห้าเจ้ายังบ่เรียนฮอดของปห้าเนาะ
ยังที มันหลายปีแล้วเพราะเอาเขาขึ้นแน่
โย <laughs> ข้างห้องหลายปีแล้วบ่
ข้างของรายปี
ข้างของหลายปี
นี่เด้นะมันมีแบบนิทานนี่หยังก็มีอยู่ได้
เจ้าเรียนจบแต่ปสามแน่เนาะน้องมะนาว
ประชามก็โอ้ไม่บอกประชา
ออกไปนะบ่บอกเพิ่นแสดงว่ายังอยู่ห้องปสามนะหากันลงไปค่ะสิบ่ได้คืนห้องแล้วลงไป
อืม
บ่ได้ขึ้น
ลากไปบ่บอกเพิ่น
ปสี่เจ้าว่านั่นเนาะเปิดเพิ่นเข้าโรงเรียนก่อนนางเอ้ย
ฮะ อะไร ยังบ่ได้ลงโรงเรียนก็สิบ่ได้ปึ้มนะเฮ็ด
มือจันทร์บ่โรงเรียนน่ะ
แม่นนิทานนี่ยังน่ะลายอยู่
วันจันทร์มื้ออื่น มื้ออื่นนี่แหละ
วาดรูปนี่เก่งบ่จ๊ะ
เก่ง
โอ้นี่ได้เห็นบ่รูปสร้างนี่
อ่าหามาให้เพิ่น
อืม เออสเต็ปผู้คนเด้อ
เออนี่ได้อันนี้เขาเจ้าอันนั้น
โชซีได้ค่ะบ่ได้บ่น่ะ
โอ้โสสีบ่มีบ่ได้เอามาโสสี
สอสี
อยากได้
มี
แต้มรูป
โสสี
กินได้มีกิน
เนาะ
นี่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 
งามได้สอสีเนาะวาดใส่เนาะ
มีได้
บ่ได้เอามา
มีกับมือจ้ะพี่
เออมีเนาะเอ้ยนี่เด้อโสเด้อ
มีแต่
อืม
อันนั้น
โสเต็มวาดรูปก่อน
สอ สอสีของ มินตา <laughs> ลายอยู่คันเขาบ่ทิ่ม
อันนี้นั่นโซนะเวลามันนั่นนั่นแล้วก็บุญโลดนี่เคยใส่อยู่บ่
อันนี้ อันนี้เนี่ยเอาในเอาในเฮือนน่ะจักแม่นของไผลืมนี่นะ
ยังใส่อยู่
มะนาวเคยเคยแต้มอยู่มะนาวถ่ายมักเสริมสวยนะ
เต้นเบิ่งเด้อ
บางเด้มันถึกอันนี้นะ
ฮะ ถึกน้ำอันนี้ได้เจ้าเคยแต้มอยู่บ่คิวแต้มหยังอยู่
เออ
แม่นอยู่บ่แนวแต้มแต้มคิ้วบ่หรือ
แม่นอยู่บ่ในตีบ
อืม
ข่อยเก็บเอาใน
แนวแต้มตาบ่
เมียนอยู่
หัวเลยนะ
แต้มตาบ่
อืม
มักแต้มบ่
อืม
ยังคักนะ
โอ้ยเอายังคักก็ยัง
ยังอยู่บ่แต่มืออยู่เบิ่งหนึ่ง
จักสิแม่นของไผเฮีย
ชูหน่อยหนึ่ง ยังอยู่เนาะเออ
โอ้ดิ แต้มตาเนาะแม่นบ่
ยังแล้ว
ยัง
จะใช้ครีมยังหนาเจ้าน่ะขาวขาว
จะใส่เบิ่ง
เออหน้าเราเนียนเลย
หน้าเพิ่นเนียนคักใด โอ้นะ เครื่องสำอาง โอ้ย ครีมอันนี้บ่จะใช้นะ
อืม
ครีมยังซื้อนะ
กันแดดกลูต้า เยไหม
เฮ้ยอ่านตัวไทยเป็นอยู่บ่
ค่ะกะเลยครีมมาแต่ไทยเพิ่นบ่นี่นะ
ที่ไปไทยบื้อเดี๋ยวไปไทยอีกเลย
อ๋อเพิ่นสิไปอนาฟังไทยไปต่อยาบ่
เออมื้ออื่นเพิ่น
อืม
อืมอันนี้ของโปรดเจ้าเด้อนี่นะ
อืม ใจได้ ได้บุญต้องกัน
มาลิ่นน้ำเหงื่อสิได้เข้าห้องเรียนหละยันบ่ได้มีเวลามาหั่นนะ
อืม
ข้านมาอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้มันเย็นเนาะ ก็เลย ยันบ่มีเวลามาไป
ยันผิดนัดยันว่าคองถาปื้มเขียนเฮียนซั่นดอก
หาอยู่ยังไม่ดีอยู่
อ่านอันนี้นะอ่านได้เบิดบ่มะนาว
ไหน
อันนี้หนังสือนี่อ่านได้เบิดบ่นี่
นานได้อยู่
พอได้เนาะ
ได้
อืมเก่งแล้วสัน โอ้ลายมือเพิ่นก็ยังงามคือเก่าพี่น้องเลย
งามเลยครับเนาะตั้งเท่าใดปี
อ่าลายมือของน้องมะนาวนี่นี่
หรือว่าหรือว่าเขียนนำเรื่อยอยู่บ่
ใช้ใช้อันเขียนกินนี่เบิ่งใส่ให้ฟ้าลุงเบิ่ง
อืม
หรือว่าเฮียนว่าเขียนเรื่อยอยู่บ่หรือว่างาม
คักๆก่อน อ๋อ เบิ่งนี่นี่นี่ลายมือเพิ่นนี่พี่น้อง
งามเลย
เห็นบ่
เห็นอยู่
เพิ่นว่าบ่ได้เขียนแต่โดนๆเนาะเราเขียนก็ไวๆพี่น้องเลย
เห็น
ถือว่าบ่ธรรมดา
แสดงว่ายังจำได้ดีเลยนี่สละ
อยู่ไทยก็เป็นนะ
อืม
เออ
เก่งเก่ง
แม่ยังบ่เป็นใช่ไหมจังเนาะแม่
เป็นนี่บริเฮีย
เจ้าเจ้าเป็นอยู่บ่
นี่เฮีย
บ่ได้เรียนเลย้
โอ ยบ่ธรรมดาเลยเรานี่นะ
อ้าวน้องมะนาวนี่ถ้าว่าเราเรียนแบบต่อเนื่องนี่แห่งสีอันนั่นเนาะ
นี่ สิได้เป็นครูเป็นหมออีหลีเด้
เอาไปเฮียนต่อได้ดินะ
แห่งสิได้เป็นแพทย์เป็นหมอลีได้นี่นะ
เอาไปเฮียนต่อได้ดินะ
เออสมเพิ่นอยากเป็นครูเป็นแพทย์อะไรสันนั่น
ได้เงินนะเฮียนต่อ อย่ามองบนเลยไม่มอง
อย่ามองกายังอันนี้นะ
กาถ้วยทองบ่
กาถ้วยทองกาลิง เออ
ได้เบิดกันหน่อยเดียวเลย
แม่บ่ได้อันอันน่ะล่ามโซ่ติมานี่
น้ำ
ใช่
นี่เด้
เอ้า
บืนไม่ได้ปวดไปโบสถ์เลย เดี๋ยวพาไอชู
อ่า
มื้อนี้วันหยังก็วัน
เอาแบบ
มันเช้า
เช้า
เออ
แบบว่านะแม่ล่ามไว้แบบนี้นะเวลาเว่าขออนุญาตนำ
เอาว่ามื้ออื่นวันจันทร์ลงมือเอาก็ได้
บัดเวลาอยากปวดถ่ายปวดเหี่ยวนี่เอิ้นแม่บ่นี่นะ
อยู่นี่แล้ว
เอ้าถ่ายอยู่ใช่สะ
โป่ง
อ๋อ
วางก้นนะ
อันนี้ได้
ก้นเจ้า
อ๋อ
ห้องน้ำยังบ่มีเลยเนาะทางเรือน
ตัวเวนเลย
อืม บ่มีแว่นบ่
นี่พอเมื่อเด้อ
เฮ้อ
แต้มพูดว่าไม่ให้เบิ่ง
เออแต้มแต้ม เออเฮาเราคิดว่าเวลาแบบมันเพิ่นปวดเบาปวดหยังแล้วเอิ้นแม่แบบนี้บ่แม่นนะ
แต่ยื้อไว้
ห้องในห้องกับคือฉากกันท่ายังไง
อืมเด้อ
ปล่อย เพิ่นปล่อยยังไปเลย
คันปล่อยปล่อยกับ ยันเพิ่นไปบ่คันปล่อยนะ
เออ
ไปมันนี่แบบเรือนผีตายแต่ไปเชิญผู้หักไปถิ่มมันนี่ได้เรือนผี
เออ อืม
ก็ผีประภา
ของทีมหอยผ้า
อืม
เจ้าก็อย่าสุไปเลยเนาะ
พิษพิษพยาธิบ่
เขาบอกหอยไปก็ไปแล้วแหล้ว
ว่าแล้วก็จักพยอันนั้นเนาะผิดกับพญาติเพิ่นเนาะ
พิษแหละ
หาพัง มันจะพังเขาบอกว่าไปไปก็เล่นพาด้วยละ
หน้าลาหมอกก็จะได้มาทาน้ำลายเนี่ย
ตาบ่
หมู่คือกันจักครีม
ตาบ่
บ่บ่บ่
อย่างครีมยาวะ
นะ
อันนี้หลายครีม
หลายอย่าง ไม่ได้แบบนี้
เครื่องสำอางเพิ่นน่ะลายอย่างอันนี้นะ
เฮา
นี่นี่จะงามอืม
บ่ตั้งตั้งระดับ
เฮ้ยทางนี้โอ้มีทางนี้ทางนั้นอีกงามนะ
อืม
หน้าข่อยดำหน้าข่อยนะ
มาเข้ากระลำเหมือนกัน
หน้าเจ้าเกี้ยง
เวลาปีนมาปึกปึกปึกขึ้น
เด้อ
เป็นเป็นขี้ผาก
ลำเลย นี่นะเออ
อันนี้ก็มักเป็นฝ้าคือกัน
อืม
บ่เสมออยู่ผิวพรรณเสมอกัน
มะนาวเอ้ยเอาแต้มแต้ม
มันสเต็ปเด้อไปเด้อ
อัน
โอ้สองหัวหัวหนึ่งไว้เขียนหนังสือหัวหนึ่งแต้มรูป
แต้มรูปวาดรูปบ่น่ะคันนั้นน่ะสิเอาสีมาพร้อมให้ย้อมให้หยังย้อม
อืม
ผู้คนแต้ม
มันก็ไปกวดดิ
โอ้ยจะโอ้ยบ่คัดบ่นี่มันยาวอยู่บ่นี่
ไปกวดในครู ในครูให้บักสิบอยู่ดอก
แบบนี้อืม
ในครูให้คะแนนสิบอยู่ดอก
นี่ถ้าก็ลำบากเนาะ เออ
เลิกขายตู้บ่
มาลิ้นน้ำน้องมะนาวพี่น้องเลย คุณไปสิแต้มรูปดอกไม้ได้ป่ะนี่
ถ้ามันบอก บ่แม่นจักฮู้หยัง
ฮะ
บ่ฮู้
หนูไม่งามันจืด
หนามันเหรอ กินข้าวกับยังมานี่ พากันกินแล้ววะ
เปียปลากับสองปลา
เออ
ของปลาปลาเตียงบ่
อืมเอาน้ำห้าได้ไปเก็บก่อน
อืม
เออ <laughs>
ยังเย็นอยู่อากาศนี่
เออ
สวยมากลมเนาะ
มีผู้มาหลินน้ำหรือบ่มะนาวมานี่
มีสองสามคน
สองสามคนน่ะ
อืม
อืมมาแต่เช้าเนาะ
มันจะใช่
คือบ่สบายเลยอากาศ
แบบอาการเปลี่ยนอีกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อย
หนาวลมบ้าน
เมื่อยปวดตนปวดโต
หนาว
บัดเละนะเนาะเละแล้วบัดตอนแรกมาบัดลมอีกนะ
แดด
งามบ่ดอกไม้นี่
โอ้งามแล้วฮะ ก็คิดอยากไปนั่งเฮียนอีกอยู่บ่มะนาว
อืมไป
อืม
เรียนต่ออีกเรียนของเจ้าเด้อ
ไปก็บ่ไปเลยใช่ดอก เนาะจักไปจักมา
<laughs> บ่
จะไปใจไปยาดิ
ไอ้ขอถามในไพ่ตั้งให้ซื้อมะนาวนี่คือมวนแท้
ชื่อเองพ่อแม่นะชื่อวันพีน้
โอ แม่นี่บ่
อืม
แม่เพิ่นบ้านพี่เพิ่นอันนี้บ่แม่นแม่เพิ่น
เออ
ตามกับพี่ที่พ่อแล้วบ่แม่นแม่ แม่เป็นบ้านพี่จ้ะ
อืม แต่รู้ตนนะ แต่พี่น้องฟังไทยเพิ่นว่าคนไทยก็เป็นหลายหลายได้แบบนี้นะ เป็นลายแบบอาการอยากคล้ายๆคือน้องมะนาวนี่แต่ว่าต้องได้กินยาตลอดว่าซะ
มื้อหน้าชาวชีเด้อ
กินยาตลอดนะเพิ่นว่าว่ากินยาตลอดที่กัน
เอาซอสีอีก
ตลอดชีวิตได้นะตลอด
แม่นะเนาะ
มีบ่ซอสีแล้ว
โอ้สอซีนะบ่
ชาวชี
นี่ก็ลืมเลย
ถ้าได้มาเมื่อหน้าเพิ่นแล้วบัดนี้นะ
ลืมได้กินยากินว่าเต่ามื้อนี่
ฮะ
แม่ก็ลืมมาให้กินยา
กินแล้วบ่ยามื้อนี้นะ
ยังอยู่
ฮะ
ลืมเลยเด้
หากินนะแม่
เอาสีมาระบายก็งามเลยเนาะแม่นความลา
แม่ก็เป็น
ยาน่ะกินน้ำหลังข้าวบ่
เลยเนาะ
กินน้ำล้าง
เออดีแล้วเรายังกินยาเก่งเนาะถ้าเป็นเฮานี่กิน
อืม บ่กินแล้วขมเนาะ
กินยาเป็นคนแคะยาแน่นี่เป็นคนอันนั้นแน่
ขมเพราะสิอยากยา
แต่แต่รู้ตัวน้องเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ได้มากินยาบัดนี้
อ้าวเต้า เอาเว้ย
เต่งรถเต่งรถ
มากินยา มากินยา
เต่งได้เมย์บุจักคมเต่งเอ้า
อ่า
กี่เบิ้ลหัน
ขนาด กิน
จงมิดมิดมิดสีม่วงกับสีสีฟ้ามิดสีฟ้ากับสีขาว
เม็ดสีผ้ากับสีขาวหมอเพิ่นเขียนไว้บ่
เขียนนั่นคือเบิ่งหมอมันเป็นหนังสือน่ะ
เบิ่งเด้อ รับประทาน
แม่นนะ
ครั้ง
อืม
จะกินยามใดกินแบบใดเนาะ
หนึ่งเม็ดวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าก่อนนอน
อืม สีม่วงกับสีขาวว่าว่านะ
อืม
แต่แดงค่ะ
ตอนเช้า
อ่านเบิ่งให้หน่อยได้ไหม
ตัวนี้ได้สีม่วงนะแต่เบิ่ง
หลังอาหารก่อนอาหารเบิ่ง
หนึ่งเม็ดอันนี้ค่ะ
กินตอนเช้ากินสองเม็ดนะตอนเช้า
ฮะ
ตอนแดงกินสี่
เฮ้ยนี่นี่เขาก็เขียนว่าหนึ่งเม็ด
เอาก็หนึ่งเม็ดกับชองกับตัวนี้
รวมกันนะนะ
เออ
อืม
รวมกันทั้งหมด
อันนี้อันนี้นะบะแรงอันตัวนี้
อ่านเบิ่งก่อนหลังอาหารอ่านเบิ่ง
อันเดียวกันอันนี้เนาะ
เดียวกับใจกับตัว
หนึ่งเม็ดเช้าแรง
เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วก็เนาะ
อืมอืม
เบิ่ง ที วี เบิ่งข่าวเฉย
อันนี้เอออย่าอันนี้อันเดียวกัน มันเป็นอันลายธงเนาะ ฮะโมเมนต์เนี่ย
มันเดียวตัวนี้แบบสี
อืมอืมอืม
ตัวนี้แบบสีสีเหลืองเม็ดมัน
อันนี้เพิ่นคือบอกเขียนบอกจ้ะ
ไม่ได้บอกว่า เนี่ยถุงมันนี่นะนะ
โอ้
เออตัวนี้บ่
อืมเป็นแบบใช้ถุงเดียวกันนั่นเลย
เออเออเออเบิ่งเบิ่งหาอ่านเบิ่ง รับประทาน
จง
หนึ่งเม็ดวันละสองครั้ง
จงไว้ไปต่ออยู่ร้านบ้านเรานี่บ่มีบ่ร้านขายยา
หลังอาหาร
เอาตัวอย่างไปให้เขาเบิ่ง
เช้าก่อนนอน
ซื้อยา
กินตัวนี้ได้มาเนี่ย
ตัวนี้ก็อันเดียวกันได้
ก็เป็น อันเดียวกันเลยเนาะอืม
ใช้ถุงเดียวเออ
อืม
แบบเดียวก็ตัวขาวเนี่ย
อืมอืม
สองเม็ด มาตัวแดงกับตัวขาวกับตัวนี้พ่อ
เออใครแต่เม็ดยานี่น้อยเนาะเด็
อืม
กินง่ายแล้วมันเม็ดน้อยเนาะ อืมใช้ไว้แบบนี้ เออ อันนี้นั่นแมลงพุ่นนั่น
มันแดงตัวนอนรับตัวนี้ตอนเว้นบดบ่ให้กินมันนอนมีแต่นอนเลยเนาะยันว่าเมื่อย
เวโอ้ คันสิว่าแล้วก็ยาเพิ่นให้เฮานอนได้นี่นะเนาะ
แม่น ยากล่อมประสาทเนี่ย
ยานอก
กล่อมประสาทได้นี่นะ อืมแต่รู้ตัวน้องเพิ่น
บ่